ช่วงปีหลังมานี้นะคะ มักจะได้รับคำถามบ่อยและบ่อยมากๆสำหรับสาวไทยที่แต่งงานกับฝรั่งต่างชาติ บางคนนั้นแต่งงาน 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปีมาอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วก็คือบอกว่าไม่ค่อยได้ภาษา ภาษาไม่ค่อยรู้เรื่อง กฎหมายก็ไม่รู้เลยนะคะ สามี บอกว่าหากเขาไม่อยู่จะได้นู่นได้นี่ได้นั่น แต่ไม่เคยได้เห็นเอกสาร ไม่รู้สิทธิ์ไม่รู้อะไรของตัวเองเลย ซึ่งพิมพูดตรงๆนะคะว่าสิ่งพวกนี้มันคือเป็นสิ่งที่เรานั้นจำเป็นที่ต้องรู้เรื่องของเราให้มากที่สุด เพราะอะไร เพราะไม่ว่าคุณจะแต่งงานกับฝรั่งต่างชาติไปอยู่แห่งหนตำบลไหนบนโลกใบนี้ก็ตามนะคะ สิทธิ์ของเราเราต้องรู้ เราต้องพิทักษ์ไว้ สามีบอกว่าจะได้นู่นได้นี่ แล้วคุณเคยเห็นเอกสารไหม พูดแต่ปากหรือเปล่านะคะ แล้วหากกรณีที่เราไม่ได้ภาษา เราต้องเอาตัวของเรานั้นดิ้นรนให้ได้ภาษา แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่รู้กฎหมายก็ต้องศึกษา เข้ากลุ่มคนไทยนู่นนี่นั่นถามเขานะคะ ถาม